ธรรมะเรื่อง แสงกลางพนาแห่งคืนฝนพรำ ค่ำคืนหนึ่งในฤดูฝน เมฆดำปกคลุมฟ้าอย่างหนาทึบ ลมแรงพัดกิ่งไม้ไหวสะท้าน เสียงฟ้าร้องดังไกลเหมือนเตือนภัย ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมป่าต่างปิดประตูบ้านแน่น แต่ในวัดป่าบนเนินเขา ความสงบยังคงดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ดวงไฟดวงเล็กส่องแสงริบหรี่หน้ากุฏิหลวงปู่จันทร์ ให้ความอบอุ่นท่ามกลางความมืดมิดของค่ำคืนนี้ คืนนั้น มีชายคนหนึ่งวิ่งมาที่วัดด้วยลมหายใจหอบถี่ เขาชื่อธันวา เป็นคนงานในหมู่บ้านที่มักวิตกกังวลง่าย เมื่อฝนตกหนัก เขามักคิดไปไกลจนเกินเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านจะพัง หรือสัตว์ร้ายจะเข้ามาทำร้าย แม้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นจริง เขากลับติดนิสัยหวาดกลัวอยู่เสมอ เมื่อมาถึงกุฏิ ธันวาพนมมือ แล้วกล่าวเสียงสั่นว่า หลวงปู่ครับ คืนนี้ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตามมา เหมือนเงามืดตัวใหญ่เดินตามผมมาตลอดทาง ผมกลัวจนแทบยืนไม่อยู่เลยรีบวิ่งมาหาท่านครับ หลวงปู่จันทร์มองชายหนุ่มด้วยสายตานุ่มลึก ท่านเอ่ยชวนให้นั่งพักใต้ชายคาเงียบๆ เสียงฝนกระทบหลังคาเบาๆ ช่วยให้ลมหายใจของธันวาค่อยๆผ่อนคลายลง แต่ความกลัวยังคงเกาะแน่นในใจ หลวงปู่ถามว่าธันวาเห็นสิ่งนั้นชัดเจนหรือไม่ ธันวาส่ายหน้าแล้วตอบว่า ผมเห็นเป็นเงามืดขยับไปมา แต่ผมไม่กล้ามองตรงๆ ยิ่งเดินเร็ว เงานั้นก็เหมือนเดินไวตามผม ผมเลยกลัวจนคิดว่าจะไม่รอดมาถึงวัดด้วยซ้ำ หลวงปู่จันทร์ยิ้มอ่อน แล้วลุกขึ้นช้าๆ ท่านหยิบตะเกียงน้ำมันจากในกุฏิก่อนชวนธันวาออกไปยืนริมลานวัด ลมเย็นพัดมาแตะผิวเบาๆ ท่ามกลางความสลัวจากแสงตะเกียง ท่านชี้ไปยังเงาของธันวาที่ทอดยาวบนพื้นเปียกน้ำ ธันวา เงาที่เจ้าเห็นเมื่อกี้ ก็คือเงานี้แหละ ธันวามองตามแล้วนิ่งไป เขาเห็นเงาตัวเองยาวผิดรูปเพราะแสงฟ้าแลบ เขาอึ้งอยู่พักหนึ่ง แล้วจึงพูดเสียงเบาว่า เป็นแค่เงาของผมเองหรือครับ ผมนึกว่ามีอะไรตามมา หลวงปู่พยักหน้า ฝนเริ่มซาลง เสียงจิ้งหรีดค่อยๆ กลับมาร้องแผ่วเบาลง คืนมืดเริ่มอ่อนโยนลงอย่างเห็นได้ชัด ธันวานั่งลงอย่างโล่งใจ แต่ยังคงมีความสับสนอยู่ในสีหน้า เขาถามหลวงปู่ว่า ทำไมผมถึงกลัวง่ายขนาดนี้ ทั้งที่มันไม่มีอะไรเลย หลวงปู่จันทร์ยืนมองผืนป่าตรงหน้า แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคงและอ่อนโยน ธันวา คนเรามักกลัวเงาของตนเองมากกว่าสิ่งที่มีอยู่จริง ใจที่ฟุ้งซ่านจะสร้างภาพขึ้นเองโดยไม่ต้องมีเหตุ คนที่ไม่ทันความคิดตัวเองมักตกเป็นเหยื่อของความกลัว เจ้าไม่ได้กลัวเงานั้น แต่เจ้ากลัวใจของตัวเองที่วิ่งไปไกลเกินจริง ธันวาก้มหน้า เขารู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆหล่นออกจากอก เขาเงยหน้ามองหลวงปู่ แล้วรับรู้ว่าความกลัวส่วนใหญ่เกิดจากจินตนาการที่ไม่เคยตรวจสอบ หลวงปู่จันทร์กล่าวสรุปข้อธรรมตรงและชัดเจน ความกลัวที่แรงที่สุดมักไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก แต่เกิดจากใจที่ไม่รู้เท่าทันตนเอง ผู้ที่รู้เท่าทันใจ ย่อมดับความกลัวได้เร็วกว่าผู้ที่วิ่งหนีมันเสมอ